โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ AGS Phet กันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Monster Hunter Stories ใน part ที่ สิบ หรือเปล่านะไม่แน่ใจก็ เรียกว่าห่างหายกันไปนานเลยครับนะสำหรับซีรีส์นี้นะก็ ไปติดติดภาค สาม อยู่นะ ติด Monster Hunter Third อยู่ โอเค ไม่เป็นไร เสียงอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าไมค์ผมสายขาดก็เลยใช้เป็นเสียงจากหูฟังในการอัดนะครับ ก็อาจจะมีเสียงช็อตๆบ้างแปลกๆบ้างต้องขออภัย ก็อันนี้ครับสำหรับเนื้อเรื่องนะ ใครที่จำไม่ได้ก็ไปดูใน part ที่แล้วเนาะ ก็คือหลังจากที่เราสู้กับเจ้าเนอร์เซล่าเนี่ย ก็ได้รับ quest ต่อเลยก็คือจากหัวหน้าที่ที่ลิเลียไปด้วยอ่ะผมก็จำชื่อไม่ได้ ผมเรียกว่าคณะหน่วยสำรวจแล้วกัน เขาบอกว่าให้มาจัดการกับเจ้าคุโรเปโกะหน่อยเพราะมันสร้างปัญหาในการเรียก monster ตัวอื่นมา ก็เลยค่อนข้างเป็นปัญหา <coughs> โอเค เดี๋ยวจะปรับ speed คูณสองเนาะ คุโรเปโกะครับ รอไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ ปุ๊บเข้าให้ ขอเปลี่ยน เปลี่ยนเอาเรดเคซูมา คาบไฟฟ้า tactical โอเคเคซูก็เป็น tactical เหมือนกันครับผม นี่ไงเห็นไหมความสามารถของมันเรียก monster ตัวอื่น ราเทียน อือฮึ แล้วยังไงอ่ะ เป้าหมายของเราก็ยังเป็นคุโรเปโกะต่อไปครับผม tactical รอบที่สอง มาเข้าให้ แพ้ เอื้อแพ้แต่แรงกว่าครับผม คุโรเปโกะ speed ไป มาบเข้าให้ combo เฮ้ยโอ้ว่า back attack ได้ด้วย เจ็บขึ้นมานิดนึง แต่ไม่เท่าไร ไปสักรอบไปปิโกะไป ไม่ไงล่ะ speed ครับผมชนกัน ก็ถ้าใครจำได้นะ คือลิเลียจะไปกับพวกหน่วยสำรวจใช่ไหมเออแล้วก็เขาผ่านมาทางนี้มาดี เพราะว่าเขามาวิจัยเกี่ยวกับพวก Black Bite ก็เลยได้มาเจอกับเรานะฮะ ก็เลยฝากฝังงานให้เราทันทีทันใดอย่างรวดเร็ว speed ใช่ไหมเอา tactical ไป โอ้ย ซึ่งผมก็ ไม่ได้ใส่มาเพราะว่าผมเผลอ save ไปก็เลยไม่มีเรื่องตรงนั้นให้ดูต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปเลย ไฟเหรอ ไม่เท่าไหร่ มูฟซองอะไรอ่ะ เชี่ยฮิวได้ด้วย เวนสงสัยต้องจับมาเล่นบ้างแล้วไปโกะ ฮิวก็ได้ buff ก็ได้ อืม drop item ดีเดียวเชียว เนโกแตกโอ้ยโมโหโมโห โมโหโมเมา ลาเทียนหัวแตกไปแล้ว double attack ที่จริงเราจะไม่ฆ่าเบโกะก็ได้นะเราจะฆ่าแต่ลาเทียนก็ได้เบโกะก็จะเรียกลาเทียนมาใหม่อยู่ดี ก็เอ้ยลืมไปอันนี้มันต้องเลื่อนนี่หว่า เออทันอยู่ ตาย คือเราสามารถปั๊ม item ของลาเทียนได้นะเพราะเราสู้ไหวอยู่ ก็คือให้เปโกะเรียกมาเรื่อยๆแล้วก็กระทืบลาเทียนไปเรื่อยๆนะฮะ ลาเทียนเรียนรู้ท่าไฟ เคซูเรียนรู้ท่าไฟฟ้า ประมาณนี้ครับผม อืมจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะเรากลับไปที่เมืองเพื่อรายงานกับกัปตันแล้วกัน ได้เลย สวัสดีครับกัปตัน
グラーニャ。
อืมฉันได้อ่านรายงานแล้วเหรอนะ จัดว่าแจ่มเลยทีเดียวเชียว อืม
うん。
รู้สึกว่าลาเทียนที่อ่าเจ้านั่นเรียกมาเนี่ยจะเป็นแบ็คไบรท์เหมือนกันสินะ ช่วงนี้มันเริ่มระบาดมาถึงนี่แล้วเหรอเนี่ย ให้ตายสิที่โอเอซิสเอง ก็เริ่มมีเรื่องแบบนี้เหมือนกัน ที่หมู่บ้านอัลบาเรกน่ะ ว่ากันว่า อ๋อเมื่อเมื่อยามที่พระจันทร์เต็มดวงจะมีปีศาจสีดำลงมาจากท้องฟ้านะครับ ปีศาจสีดำฉันคิดว่ามันคงจะเกี่ยวกับแบล็คไบรท์แหละนะ ฉันไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ว่าฉันไม่ยอมให้ที่นั่นถูกทำลายหรอก เป็นไรไปน่ะอยู่ดีๆก็โมโหขึ้นมาซะงั้น
あれ。
อัลบาเรกน่ะเป็นบ้านเกิดของริเวโต้ยังไงล่ะ เหมียว
うん。
จริงๆพวก hunter ก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเหรอนะ เดี๋ยวพวกเราจะตามไปทีหลัง อืม งั้นเป็นโอกาสที่ดีที่ให้พวกเราแสดงพลังให้พวก hunter เห็นสินะ อ่าโอเค
ええ。
ก่อนอื่นเลยก็ไปที่โอเอซัมก่อนแล้วกันเป็นแคมป์ของ hunter ที่ไปตั้งไว้อะนะ ไปคุยกับเจนเทอร์เขาเป็นหัวหน้าของโอเอซัม แล้วก็ดูแลลิเลียให้ดีด้วยล่ะ
おう。うん。
อ่าฮะไว้เจอกันที่โอเอซัมนะได้เลย save เกม เรียบร้อย เอ่อมีแบ็กไบโผล่มานะครับที่อัลบาเล็กซึ่งเป็นบ้านเกิดของริเวโตเราก็ต้องไปที่โอเอซัมเพื่อตรวจสอบดูนะครับ ซึ่งคำว่าทดสอบไม่น่าใช่เรื่องดีสวัสดีหมูขอเก็บของหน่อย ห้องนี้นะครับเป็นห้องวิจัยของทีมหน่วยสำรวจเขาเนาะก็ลิเลียก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละ แต่ลิเลียตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ได้เจอกับโรสโพจี้ Eye drop หมายถึงอะไรวะ น้ำตาหรือเปล่า น้ำตาก็ต้องใช้คำว่า tear สิ แล้ว eye drop คืออะไร เอาเป็นว่าช่างมัน ไป ก็ช่วงนี้นะครับ อาจจะลงคลิปช้าหรือไม่ค่อยถี่บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อ ผมกำลังจะจบการศึกษาชั้นระดับมัธยมปลายนะ ก็คือจะจบม หก นั่นแหละ โอ้ เสียง เสียง เสียงบั๊ก เสียงบั๊ก โอ้ย เสียงกระตุก ช่วงนี้เกมไม่รู้เป็นไรนะ ไอเกมเนี้ย เป็นแค่เกมนี้เลยที่จะมีอาการเสียงกระตุก เวลาอยู่ในเมืองเนี่ย ก็ทนฟังหน่อยเนาะ โอเค ก็คือนั่นแหละ ว่าช่วงนี้ผมก็ต้องยุ่งๆกับการทำโปรเจกต์จบก็เลยอาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อีกอย่างสายไมค์ดันมาขาดพอดีอีกก็เลยคิดว่าอัดไปก่อน เดี๋ยวช่องจะไม่มีอะไรลง โอเค ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสาย แล้วก็ประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยผมจะย้ายไปอยู่หอในเมืองนะ เพราะว่าผมจะไปอยู่ในเรียนต่อระดับมหาลัยแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ถ้าหายไปก็อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวจะรีบพยายาม จะพยายามลงคลิปให้ได้บ่อยๆนะ แล้วก็จะพยายามซ่อมไมค์ให้เร็วที่สุด เพราะเสียงเนี่ยเดาว่าคงจะกากน่าดูนะ เสียง โอเค สังเกตนะครับว่าผมตอนนี้ใช้ชุดของพิงค์ราเทียนนั่นเอง โอเค ก็เรียกว่าไปฟาร์มนานอยู่นะ ชุดพิงค์ราเทียนเนี่ยนานมากๆเลย แล้วก็ได้ดาบของไทเกร็กซ์มา ถามว่าไทเกร็กล่าอยู่ไหนก็อยู่แถวๆหิมะครับ เป็น quest เป็น quest ให้ล่าไทเกร็กก็ไปรับ quest มา แล้วก็ไปไปลงในดัน มันก็จะมีไทเกร็กโผล่มาให้เราตบ โอเค ใกล้เขตเขตทะเลทราย และจะมีพวกแอปโตนอตเยอะแยะ และที่นี่คงจะเป็นโอเอซัมที่เขาพูดถึง ไหนดูสิ โอเอซัม เสียงหมา โอ้โห เห่าอย่างดูเดือด โอเอซัม โอ้เหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยเนี่ย เป็นหมู่บ้านเลย มีที่ฟักไข่ให้ด้วย ไหนดูซิ เจนเทอร์ หืมนายอีกแล้วเหรอ เหมียว อะไรกันเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรแย่ๆสักหน่อย อ๋อ นายมาที่นี่เพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เอาหน้ากัปตัน ริเวตโต้ เฮ้ย รอนายซะนานเชียว เอาบาแลกนะถูกโจมตีโดยปีศาจสีดำจริงๆด้วย ฮะ ปีศาจสีดำ ทุกคนปลอดภัยหรือเปล่า อืม ไม่ต้องห่วง พวกเราน่ะอพยพออกมาจากหมู่บ้านแล้วล่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเกิดพายุทรายขึ้นมา ทำให้พวกเราต้องล่าถอยแล้วก็กลับไปที่หมู่บ้านไม่ได้ อืม ไม่ต้องห่วง พวกเรามีเจ้าลากอมบิอยู่ จัดการได้สบายอยู่แล้ว หา ปล่อยให้ไรเดอร์อย่างพวกนายจัดการเนี่ยนะ
でか。
เฮ้ย พวกเราต้องการเขาช่วยนะ เชื่อผมสักครั้งที อืม ถ้านายพูดอย่างนั้นฉันก็จะไม่ต้องห่วงอะไรแล้วอะนะ เหมือนเขา เขาไม่ค่อยชอบใจอะไรเราเท่าไหร่เลยนะ โอเค ตรงนี้มี quest เสริม ตรงนู้นก็มี quest เสริม แต่เราไป quest หลักก่อน เดี๋ยว quest เสริมมาเก็บนอกรอบ ตรงนู้นก็มีนี่นะ โอเค ว่าไงครับท่านหัวหน้าหมู่บ้านใช่ไหม หน้าตาอย่างนี้
だし。
ท่านหัวหน้าโนมาดิเวโต้นายมาหาพวกเราแล้วอย่างนั้นสินะ ท่านหัวหน้า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ว่าเกิดพายุทรายน่ะ พวกเราก็เลยกลับไปที่หมู่บ้านยังไม่ได้ เอ่อ เจ้าปีศาจสีดำ คงจะเป็นแบ็คไบท์เหมือนกันสินะ อ่ะ นี่คุณพูดถึงแบ็คไบท์งั้นเหรอ ปีศาจสีดำเองก็เป็นแบ็คไบท์สินะ
うん。
อืม อย่างนี้นี่เอง มันมีเขาสองข้าง ตัวดำสนิท ฉันคาดว่ามันน่าจะเป็นเดียบลอสนั่นนะ ติดแบ็คไบท์เข้าไปอย่างนี้คงลำบากน่าดู
にょんにょ。
เดียบลอสเหรอ เฮ้ย ตัวอันตรายเลยนะนั่นน่ะ อือฮึ แต่ปกติมันจะไม่ค่อยทำร้ายผู้คนมากนี่นะ แต่น่าจะเป็นเพราะแบ็คไบท์นะครับ ช้าก่อนพวกนายจะไปทำจะไปไหนกัน ตอนนี้มันเกิดพายุทรายอยู่นะ บางทีอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าเซฟิโดม อ่านชื่อถูกไหมวะ แต่ว่าเราก็มี monster ที่สงสัยอยู่สามตัวนะนะ ที่คิดว่าน่าจะสร้างพายุทรายได้ อือฮึ มีผู้ต้องสงสัยอยู่สามตัวที่เราต้องไปฆ่าทิ้ง นายไปดูที่หุบเขาสองที่นี้แล้วกันนะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพายุทรายเนี่ยมันเกิดจากตัวอะไรกันแน่ โอ้ ฉันเองก็อยากเห็นพายุทรายอันใหญ่ๆเหมือนกันแหละนะ อ่าฮะ ก็ไปจัดการกับ monster สามตัวนะครับ นั่นคือเจ้าบารอต เจ้าไดเมียวฮอมิเตอร์ แล้วก็เจ้าเซฟิโดม หรือเซฟาโดม หรืออะไรสักอย่าง โอเค ไปลุยกันดีกว่า มีปู มีไดโนเสาร์ แล้วก็มีปลา เอา ข้างหน้ามีมวยด้วย เรียบร้อย แตก ทำไมเขาสู้กันเร็วจังเลย ตอนเราสู้ทำไมมันนานนาน ไป โอ้ยเสียงเสียงเสียงบัก โอเคมีทางแยกไปสองทางผมจะไปทางนี้ก่อนแล้วกัน แต่ก่อนอื่นตรงนี้มีที่ให้แวะเสา หน้าจิ้มแป๊บเดี๋ยวจะเบรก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  ผมยากเหลือเกิน โอเค flower cactus ของดีหายากเก็บไป speed boost ผมชอบมันตรงนี้แหละ มันวิ่งเร็วดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระดูกกระดูกเก็บกระดูกก่อน มาเข้าให้ Bird Wyvern Egg Fragment เย้ย เกือบเหยียบ ฟูเวน โอเคตรงนี้มีที่ให้แอบ และนั่นก็คงจะเป็นไดเมียเฮอร์มิเตอร์นะครับ กำลังอร่อยเชียว แต่ว่ามันสวยนะเออสวยกว่าภาคที่ผมเคยเล่นอ่ะผมเล่นเจอมันครั้งแรกตอนภาค Freedom Unit สีมันไม่สวยขนาดเนี้ย โอ้ยโอ้ยเสียง ไป มันจะเจ๋งขนาดไหนกันเชียว เป็นธาตุน้ำหรือเปล่าจำได้ว่าแพ้ไฟหรือแพ้ไฟฟ้านี่แหละ แต่เอาไฟฟ้ามาโชว์ Power Attack นี่เลย Double Attack กูเป็นสาย Tactical มาบเขาให้สองร้อย Power มาบเขาให้ จับเข้าไป เฮ้ยคนฟอง โอ้ Power Attack อีกทีนึง Double Attack บอกเลยว่าโคตรแรงมับเขาให้สองร้อย เจ็บหนักบอกเลยเจ็บหนัก มับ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  นี่แน่ร้อยยี่สิบ ขึ้นขี่ได้แล้ว ขอต่อคอมโบก่อนเดี๋ยวขึ้นไปขี่ มับเขาให้หนึ่งร้อย ก็โอกาส มันจะไม่ตีเราสวนแต่ว่ามันจะเคาน์เตอร์เราโอเคมันแพ้ไฟ ดูดิดูมันเคาน์เตอร์ดิ ขึ้นขี่ไปเลย คือมันจะไม่ตีเรากลับอะฮะเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วการเก็บเกรดไปก็ไร้ประโยชน์ครับกดท่าไม้ตายไปเลย Spark Surprise หนึ่งสองสาม ผมว่าเสียงมันบั๊กจริงๆนะเออ คือปกติเวลาใช้ท่ามันจะมีเสียงดิ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คือปกติมันจะต้องมีเสียงร้องของเซซูด้วยสิแต่นี้ไม่มี โอ้ย เดี๋ยวผมลองลบเกมโหลดใหม่อาจจะช่วยได้ เดี๋ยวพอจบ part นี้ก่อนเดี๋ยวไปจัดการ โอเค จัดการแล้วละแต่เหมือนพายุทรายยังไม่สงบไปดูที่อื่นต่อได้เลย และนั่นคงจะเป็นที่ที่เราต้องไป ค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นตัด โอเคและที่นี่คงจะเป็นที่อยู่ของเจ้าบารอตนั่นเองเดี๋ยวก่อนอื่นขอ save ก่อน มาเขาให้ เข้าไปดูในถ้ำเลยจ้า ไหนดูซิ มีใครอยู่ไหมโอ้หลับหลับกันเต็มเลย เราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าครับ ไป ชัดเจนเลยบ่อโคลนอย่างนี้ คนที่ชอบเล่นโคลนมันมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้น บารอต ว้า มา คิดว่าเคซูคงใช้ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้น ราเพียนมาเลย ได้ตัวใหม่มาของดี มาบเขาให้ห้าสิบ มัตโทรโยนก้อนโคลน ชิบหายแล้วลดแอคแท็ก มันจะลดหมดเลยเหรอ โอ้ย โอเคขอใช้ยา potion รูท ยังไม่เลิก ไม่เหรอ tactical ล่ะ ยังไม่คิดจะใช้ท่าอื่นเลยเหรอวะ โอเคไปคลุก ทีนี้มันก็จะถึกมากขึ้น มาบเขาให้ Head to Head Break Dash กับ Poison Spike ชนกัน โอเคเรา speed ด้วยคน ไม่เรา combo เอาอีกแล้วใช้ท่าซ้ำอีกแล้ว โอ้แต่เจ็บวะเนี่ยเก่งกว่าไอ้ปูเมื่อกี้เยอะเลย Power นี่เรา อุ้ยแรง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  นี่พ่นน้ำแข็งไว้ทีนึงลด attack มาดิลดเหมือนกันน่ะ ลดเหมือนกันจะทำไมอ่ะนะ เอ่อเอาเป็น นี่เราถูกด้วยสาย speed ต้องโดน tactical Poison Spike นี่เราติดพิษไปดิ ชนเข้ามาชนเข้ามา ใครท้าชนแพ้หมดอะบอกเลย ขึ้นขี่ก่อน tactical ไปอีกทีนึง อย่าเพิ่งตายก่อนนะเว้ยขอปิดด้วยท่าไม้ตายเท่ๆก่อน tactical อีกทีนึง นี่เหรอ ล้ม ล้มแบบนี้ต้องปิดด้วยท่าไม้ตาย Falling Slice พ่นไฟเปิดไปทีนึง หมุนควงสว่าน มาบสามร้อยเก้าสิบเก้า โคตรแรง บอกเลย ลาเทียนตัวนี้ Rank S ของคนเยอะ โห ตกใจหมดเลย อยู่ดีๆก็กระโดดมาใส่เนี่ย แต่ดูเหมือนว่าพายุทรายยังไม่หาย อ่าฮะ มันต้องเป็นฝีมือของเจ้าเซฟีโดมแน่เลย อ่า ก่อนอื่นเรากลับไปที่โอเอซัมเพื่อรายงานก่อนแล้วกันนะนะ อ่า แต่ก่อนที่จะกลับไปรายงาน ฟาร์ม item แป๊บ ถ้าเกิดเราฟาร์มเองจะช้าครับ ต้องขี่มอนแล้วก็ค่อยฟาร์ม โอเค เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนไปเจอกันที่โอเอซัมครับผม มาละ
お。
ในที่สุดเราก็แก้ไขปริศนาได้ คนที่ทำให้พายุทรายเกิดขึ้นนั่นก็คือเซฟฟิโดมยังไงล่ะ
Ido, dos gareos de trabe et vive res anapresam toka.
เออ แต่มันซ่อนอยู่ในทรายนี่สิ เราจะไปเอามันออกมายังไงเนี่ย โอ้ย
Ast abde musha veruma, postua himulji hadesh.
เอาเถอะยังไงก็รู้ตัวคนร้ายแล้ว ไปเตรียมอาวุธแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ให้พร้อมล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ ใครหัวเราะ หน้าตาเหมือนตัวโจ๊กใช่ไหมเลย
エネルジー
ของสวมใส่อยังงั้นเหรอ ของแบบนั้นน่ะเอาทิ้งไปเลย
ルブリールブカボルト。
อ๋อ เหมียว รู้สึกไม่ชอบหมาพากลเลยแฮะ
Seto doras.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าแต่พวกนายเป็นใครกันเนี่ยฮะ
リスリテウドファブティ
ฉันอะได้วิจัยเกี่ยวกับ monster มาถึงห้าสิบปี
エゴジェニスズロストギシットタール
อืมเพื่อใช้ความอัจฉริยะของฉันในการช่วยเหลือผู้คน
オテールプース。
ปิ๊งปิ๊งมาเชียว
タッキラモタネスユーチホビルマツエネルジー
โอ้โหโอ้โห อืม
コンフォンディプレピンキディソモ
อ่าฮะ หลังจากที่เราไม่ใช้เครื่องมือแล้วก็วิจัยมา ผลปรากฏว่า
ディソモユチホジャニイマジティーゼスイ。
เราจะใช้ความอัจฉริยะของด็อกเตอร์ในการช่วยเหลือผู้คน นี่เรา
ディソイエゴディフィレガ
นั่นมันบทพูดฉันเว้ย
モッホン
อะแฮม อัจฉริยะของฉันน่ะนะ
エゴマチョティロ。
ไม่มีใครเทียบได้หรอก นั่นคือสิ่งนี้ยังไงล่ะ ปี๊บเขาให้ เดี๋ยวนะ นี่มันบาลอดที่เราเพิ่งตีไปเมื่อกี้ใช่ไหม ใส่ชุดมาซะเท่ใช่ โอ้โห มันเท่นะแต่มันมันดูน่ากลัวจังเลย ชาวบ้านแตกตื่นกันหมดเลย ว้าว
さあ、はい、ビズリッチ。
แล้วก็ปี๊บเข้าให้ โอเค บาลอสทานหมด
セ
นั่นนั่นมัน
モータルロ
สามารถทำให้มันสงบลงได้เหรอเนี่ย
ダディウリエットビズテンチ
อืม โดยอุปกรณ์สวมใส่ที่ใส่กับ monster เราสามารถควบคุมมันได้ยังไงล่ะ
ビズイロロトンコイモータラキタキャ
ให้ monster จัดการกับ monster ด้วยกันเอง
ネスユチホイラシャワスキ
อืม
ローロトンコビジーポチ。
เพียงการกดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น
Setrotonas.
เฮ้ยเฮ้ย
Eserumi!
ล้ำเส้นมากไปแล้วนะเว้ย
ニスタキラ
จะถูกจะผิดเดี๋ยวก็รู้กัน
ドスガレオスユイサベル
หลังจากที่เราจัดการเจ้าเซฟิโดมได้แล้วนะ
ビズテンチディグガ
เอาละ แล้วก็ขอพบกับ
ディグニュイトゥミアスタリーゴ。
สิ่งที่มนุษย์ต้องเอ่อไอสิ่งที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ
ディソイエゴデフレガ。
แย่งกูพูดอีกแล้ว
ディハベドール
ถ้าถ้างั้น
さあはいカヤハウキ。
หมดเวลาโชว์แล้วครับ ไปละ แต่มันเท่นะ <laughs> ผมว่าเท่ดี ชอบ อยากใส่มั่งอะ แต่ไม่ใช่เครื่องควบคุมนะ แต่ว่าเป็นเป็นชุดเกราะอะ โถยพวกมัน ทำบารอตเหมือนที่พวกไรเดอร์ทำ
レディ。
เฮ้ยเฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน ไรเดอร์ไม่เคยควบคุม monster แบบนั้นซะหน่อย ฮะแต่ในมุมมองพวกเรามันก็เหมือนกันแหละนะ จะใช้อุปกรณ์แปลกๆในการควบคุม monster ก็บอกว่าไม่เหมือนไงเรา มันต่างกันใช่ไหมล่ะคู่หู ฮะยังไงล่ะ เหมียวกับไรเดอร์น่ะสามารถเชื่อมต่อกับ monster ได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า kinship ไงล่ะ ฮะเราน่ะจะจัดการเจ้าพายุทรายนั้นด้วยความสามารถในการเชื่อมต่อของพวกเราเอง เอาละคู่หูรีบไปกันได้แล้ว โอเค เราต้องไปจัดการกับเจ้าเซฟิโดมที่เป็นต้นตอของอพายุทรายนะครับ โอเคผมว่า part นี้มาค่อนข้างนานแล้ว เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ